สวัสดีแน่
สบายดีพี่น้อง
ถ่ายลงช่องเจ้านะ เจ้าถ่ายคลิปอยู่มัน
ถ่ายอยู่
มื้อนี้มาแปลงแอร์พี่น้องเนาะแอร์บ่เย็น
รถบ่ รถมันร้อนพี่น้องเอ้ยเวลา ฝนครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วมันมันบ่เย็น
อ่ะข้อยจะไปเบิ่งเจ้าจับกล้องเด้อ เจ้าจับ
นี่เลยมาแปลงรถพี่น้องเอ้ยว่าสิไปตลาดซื้อเครื่องมาใส่ห่อข้าวใส่ ห่อข้าวบุญเรือนเก่าพี่น้องแต่ว่าพอมาแล้ว มันแอร์บ่เย็นจักดีก็เลยเข้าร้านแอร์เพิ่นว่ามันเป็นแนวใดน้อ สิได้เสียเงินอีกแล้วบ่นี่หรือแนวใด มาถามช่างเพิ่นว่ามันเป็นญ้อนหยังมันคือบ่เย็น มัน มีแต่ลมพี่น้องมันบ่เย็นแบบว่าร้อนร้อน ช่างเพิ่นก็กำลัง ตรวจสอบว่ามันเป็นญ้อนหยัง นี่หรือว่าสิได้ล้างแอร์บ่หรือว่าสิเปลี่ยนบ่ก็รอช่างเพิ่น บอกก่อนพี่น้องเอ้ย นี่มาแปลงอยู่เซโนพี่น้องนี่ ร้านแอร์บ้านแอร์รถ นี่มันเป็นญ้อนหยังละ คือคนก็หลายหลายพี่น้องเอ้ยคนขี่รถเพราะว่า มันใกล้สิฮอด ห่อข้าวแล้วเพิ่นพากันมาตลาด ขนาดเป็นเวลาสองโมงปลายแล้วก็ยังรถก็ยังหลายเพราะว่า มื้ออื่นนี่ก็น่าสิฮอ ใส่บะเออน่ะห่อข้าวต้มพี่น้องมื้อฮื้อนี่ก็เลยใส่บาตร มื้อเดือนเก้าแล้ว หารถคนก็ส่วนซนอยู่พี่น้อง ก็เลยมาซ่อมรถพี่น้องเอ้ยตั้งแต่ซื้อมานี่ก็ บ่ค่อยมีปัญหาหรอกรถคันนี้นะ ซื้อมาก็อยากครึ่งปีแล้วก็บ่ค่อยได้ซ่อมแต่ว่ามัน มันสิเปลี่ยนแต่ตีนพี่น้องเปลี่ยนแต่ยางแล้วก็ แอร์บ่เย็นก็ว่าสิมาเปลี่ยนให้ช่างแอร์เพิ่นเบิ่ง ว่ามันเป็นแนวใดมันจั่งบ่เย็นถ้าเป็นรถอัน Hyundai หรือว่า รถอันนี้ถ้าแอร์บ่เย็นยังว่าเราเปิดกระจกพี่น้อง แต่ว่าถ้าเราเปิดกระจกแล้วเสียงมันสิลั่งขับก็ยากหั้นนะก็เลยมันเป็นเล็กๆน้อยๆก็จะ ให้ช่างเพิ่นเบิ่งแล้วก็ตรวจสอบย้านมันเพไปหลายกว่านี้หั้นนะพี่น้อง ก็ให้เพิ่นเขาถ้ามันบ่เย็นหรือว่าแนวใดเราก็มาปรึกษาช่างเพิ่นเพิ่นช่างเพิ่นก็สิให้คำแนะนำแนวใดก็ ก็จั่งว่านำเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเป็นช่างเพิ่นน่าสิรู้ดีเนาะพี่น้อง ถ้ามันเพแล้วเราบ่แปลงมันก็สิเพไปหลายกว่านี้ ก็เลยมาลองเบิ่งว่ามันเป็นญ้อนหยังเนาะพี่น้องเนาะ รถคันนี้ซื้อมาก็หลายเดือนนั่นแหละพี่น้อง ขี่ลงปากเซนี่ก็ขี่ลงสองสามเทื่อเลยสามสี่ร้อยโลนะ ก็ถือว่าไปทางใดก็สะดวกสบายอยู่ก็บ่ค่อยมีปัญหาก็ถือว่าค้ำคูณเติบอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันเกิดปัญหาบัดนี้แหละก็เลยมาให้ช่างเพิ่นลองเบิ่งปรึกษาเบิ่งอ่าตาโอลิเพิ่นก็บอกอาการของของรถว่ามันเป็นแนวใดเนาะ เป็นแนวใดรถจ้ะนะอาการมันเป็นแบบใดน้อ
มันบ่เย็นยามฝนตก
โอ้แต่คันยามแดดออกนี่เย็นแรงเนาะจนสั่น
ยามแดดออกแล้วเย็น เย็นแฮงยามฝนตกแล้วมันมีละอองฝนแล้วถ้าเปิดไปจักหน่อยแล้วมันบ่เย็นบ่ฮู้อาการเป็นหยังเลยมาให้ช่างเพิ่นเบิ่ง
อ๋อ
แต่เพิ่นสิแก้ได้หรือบ่
รถก็ทางหน้าก็โกบมันอันนั้นเบิดแล้วพี่น้องโกบมันไถขี้ดินน่ะเลยเพไปนำทางหน้ามัน โกบทางหน้ามันมันไถขี้ดินพี่น้องเพราะมันต่ำทางเข้าบ้านสาวน้ำน่ะมันทางเข้าบ้านเตาลีน่ะมันมันเปื้อนเนาะหน้าทางหน้ามันก็ไถดินไปนำ <laughs> เอ้าพี่น้องเอ้ยเข้าร้านซ่อมก็ถือว่าตั้งแต่เราซื้อรถคันนี้มาก็ค้ำคูณอยู่ได้เนาะยังบ่ทันได้แปลงกะดอก
แม่นบ่ค่อยมันบ่ค่อยเพดอกแอร์ก็เคยเคยมาเปลี่ยนกล่องมาเปลี่ยนนั่นอยู่
แต่ เคยมาเปลี่ยนแล้วติเพิ่นสิลองล้างเบิ่งนำมามันบ่ค่อยเย็นให้ช่างเพิ่นแปลงเบิ่งพี่น้องเอ้ยบ่รู้ว่าหั้นว่าสิเบิดหลายปานใดก็รอเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะรอให้ช่างเพิ่นตรวจสอบก่อน นี่ร้านเพิ่นก็มักใหญ่พี่น้องอยู่เซโนพี่น้องเอ้ยนะเพิ่นกำลังทำการก่อสร้างอยู่ในเซโนนี่ก็อยู่ตรงข้ามกับห้านอุทุมพรก่อสร้างพี่น้องเอ้ยทางโอ้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ฝนตกหมดมื้อเลยฝนตกหมดมื้อสาวน้ำก็บ่ได้ออกจากบ้านเพราะฝนตกรินหั้นน่ะพี่น้องแต่ตอนนี้ก็เป็นเวลาสามเกือบสามโมงแล้วแหละก็เลยว่าสิออกมาหาซื้อผลหมอกละไม้ไปเฮ็ดห่อข้าวห่อน้ำใส่บาตรแต่ว่ามื้อนี้ก็รถแอร์บ่เย็นก็เลยไล่มาแปลงแอร์ซะก่อน <laughs> เดี๋ยวรอเบิ่งอาการมันเนาะพี่น้องนี่เด้เพิ่นก็สิเขียนใส่ว่าแอร์บ้านแอร์รถพี่น้องเอ้ยแบบว่าถ้าเกี่ยวกับแอร์ให้มาปรึกษาร้านเพิ่นได้น่ะร้านเพิ่นมีห้างต่อบักใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยแขวนใส่ในหน้าร้านโอ้พี่น้องเอ้ยนี่ทางหน้าร้านเพิ่น อะ
ฮ้อนแท้ มาเดี๋ยวลงไปล่าง
ล้างคือเก่าและทางบ้านเจ้าบ่จะเมื่อก็เปื้อนคือเก่า
เมื่อล่างเพื่อนเนาะ
คัน คันบ่ล้างอยู่เรือนพู้นแล้วก็เอาเข้าเมียนเลย อ่ะถ่ายให้ข้อยแหน่ เห็นบ่
เออ
<laughs> พี่น้องเอ้ยสาวน้ำใส่ชุดอีลุงปุ่มพวงพี่น้องชุดนอนก็ว่าได้หรือว่าชุดไปไสก็ได้เพราะว่าซื้อในเซโนพี่น้องเห็นเป็นชุดได้เลยซื้อน่ะในกระเป๋าใหม่พร้อมกระเป๋าก็บ่ได้มีเงินดอกพี่น้องมีแต่โทรศัพท์น่ะ
หลุยส์วิตตอง
มีแต่โทรศัพท์กับกุญแจเรือน ก็ว่าสิไปซื้อเครื่องซื้อของพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ก็ใกล้สิฮอดบุญแล้วพี่น้องเอ้ยทุกคนก็คือสิพากันเตรียมเนาะเพราะว่า ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งห่อข้าวประดับดินหั้นนะพี่น้อง ก็คือเป็นประเพณีบ้านเฮาแต่ว่าระหว่างเดินทางมาพี่น้องแอร์มันบ่เย็นมันร้อนจนสิตีกันกับตาโอดีน่ะแล้วคันร้อนแล้วใจมันต้องร้อนพี่น้อง ถ้าแอร์ร้อนแอร์บ่เย็นนี่ใจร้อนแล้วหาลาอยากตีกันเกิดขึ้นก็ว่าได้พี่น้อง
เจ้าไปกับลูกเจ้าแล้วเจ้าสิยาก
แม่นก็เลยแบบว่าถ้าว่าเราไปทางไกลเนาะ
อืม
ก็ถ้ามันเพเล็กน้อยแล้วเราบ่แปลงนี่มันสิเพไปหลายกว่านี้ เราก็เลยเอาเข้าร้านซ่อมเพิ่นเบิดหลายเท่าไหร่ก็ อันจั่งว่ากันเพราะว่า มันบ่เย็นเด้พี่น้อง ตอนนี้ก็สรุปรอให้ช่างเพิ่นแปลงก่อนแล้วสรุปแล้วว่าสิเบิดเท่าไหร่แล้วก็เป็นญ้อนหยังมันจั่งบ่เย็นเนาะพี่น้องเนาะ
นะ มันเป็นจั่งใด มันบ่เซาเย็นจักเทื่อบ่ บ่เคยเห็นบ่เจ้าก็ได้อาการ อ๋อ เปลี่ยนกองเลยพี่น้องเนาะ สร้างแนะนำเพิ่นว่าเปลี่ยนพอเปลี่ยนก็เปลี่ยนกอง ห้องเครื่องนี่บ่เรียกว่าถ้ามีช่างแบบล้างมืออาชีพนี่ล้างได้ มีอยู่บ่อนเพิ่น แนะนำให้ล้างก็ได้แต่ว่าเราบ่กล้าล้าง แต่มันช็อต
หน้าจืดแฮะ ก็โอเคพี่น้องตอนนี้ก็แปลงแอร์ไปที่เรียบร้อยพี่น้องก็ถือว่าเย็นจ้วยโอ้โซฟซอน่ะ
จักแม่นมันเพหรือบ่แม่นตัวนี้จักแม่นตัวนี้หรือบ่ตัวนี้แหล้ว แต่ว่ามันรู้สึกว่ามันแห้งขึ้นเนาะ
แม่นอาทิตย์น่ะบ่เย็นพอเพิ่นเปลี่ยนให้อิสังให้ล้าง เพิ่นเปลี่ยนกรองใหม่พี่น้องเปลี่ยนกรองใหม่แล้วบัดมาขึ้นบัดนี้จนหนาวบัดนี้พี่น้องเย็นจนสั่นสองขีดก็จนสั่นแล้วพี่น้องเอ้ยก็ถือว่า
เปลี่ยนกองไง น่าจะแม่นบ่
อ่าแม่นเพราะว่าถ้ามันครึ้มฝนมาแล้วมันบ่เย็นจักดีพี่น้องเอ้ยแบบร้อนเปิดจนจ้ำก็
อันนี้นี่หมากไม้อะไรไหม คือว่าไอ้บอสซื้อแล้วแม่นบ่
เนาะพี่น้องก็ถือว่าเบิดไป สองแสนเกือบสามแสนนี่ล่ะค่าเพิ่นเปลี่ยนราคาเพิ่นค่ามือค่าอิสังเพิ่นหั้นนะพี่น้อง
เด้นี่อยู่นี่กับพี่เพื่อนรถ
ก็ ถือว่า แปลงมาเป็นที่เรียบร้อยก็ถือว่าตอนนี้เย็นจนหนาวพี่น้องเอ้ยก็ไปได้บัดนี้ไปทางใดก็ไปได้เพราะว่าถ้าเราบ่แปลงย้านมันเพไปกว่านี้หั้นนะพี่น้องเอ้ย
ว่าเขาเปิดแห้งแล้วมันสิช็อตเนาะ
แม่นเวลาเราร้อนแรงเราเปิดจนจ้ำมันก็บ่เย็นมีแต่ลมออกมาจักหน่อย
เบิดสามร้อยบาทกินนี่นะ
ก็โอเคพี่น้องโอเคเดี๋ยวสนามสิไปตลาดก่อนเด้อบัดนี้เด้อพี่น้องเอ้ย ก็ ถ่ายคลิปให้พี่น้องเลยเบิ่ง <laughs> ว่าอยากเห็นชีวิตสาวน้ำสาวน้ำกะชีวิตของสาวน้ำกะไปตลาดมื้อนี้ <laughs> ก็โอเคพี่น้องฝากพี่ฝากน้องมาให้กำลังใจสาวน้ำเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวน้ำคือเก่าพี่น้องขอตัวลาไปก่อนเด้อ
ย้อนเมียอ้ายมาตามลาวี
สบายดี